สวัสดีครับ ผมกบนาครับ กะใกล้สิเลขออกแล้วครับ เดี๋ยวผมสิมา บอกเลข ก็คือสิยังทันอยู่ ผมก็เกือบลืมไปนะครับ เลขที่ว่าผมจะบอกต่อจากนี้ไปครับ คือเลขล่าง เน้นล่าง ล่างอย่างเดียวครับ และก็บ่ต้องกลับ เพองวดที่แล้วเลขของปูเล่าเนี่ยเล่าให้เลขล่าง เล่าก็บ่ต้องกลับครับ ถือแบบบ่ต้องกลับ งวดนี้ ดีก็ตรงที่ว่า เราให้มาแค่สามหางครับ งวดที่แล้วของเรามีอยู่สี่หาง แต่ว่ามันเข้า ศูนย์เก้า งวดนี้เราให้แค่สามหางครับ เราบอกเลยว่า ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับ ผมก็เพิ่งหูจักเล่างวดนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิบอกเลขเลยครับ เดี๋ยวมันสิซ่าเดี๋ยวมันสิบ่ทัน เลขมีอยู่สามหาง เลขที่เราบอกครับ ผมขออนุญาตเอิ้นปูนะครับ ปูปูศูนย์เก้าเพราะว่าผมเพิ่งหูจักเรา ปูศูนย์เก้าเราบอกให้ผมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สามหาง ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับ คือตัวแรกครับ คือเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ครับ ตัวที่สองคือศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ตัวที่สามตัวสุดท้ายคือสองเก้า นี่คือล่างนะครับ เราบอกว่าล่างอย่างเดียวครับ บ่ต้องไปกลับบ่ต้องไปเกือบหยังเพราะว่างวดที่แล้วเราเราให้มา เลขของเราเนี่ย ก็บ่ต้องกลับครับงวดที่แล้วของเรามีอยู่สี่หาง ผมก็จดมาอยู่ งวดที่แล้วของเรามีศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ห้าเก้าและสามเก้าเก้าสามครับ สี่หาง หนึ่งในนั้นคือศูนย์เก้าครับตรงๆเลยบ่ต้องกลับงวดนี้สิบหกพฤษภาคมหกห้า เราให้มา เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า และก็สองเก้าครับ สามตัวสามหาง บ่ต้องกลับ ซึ่งผมก็ซื้อลอตเตอรี่ตามที่เราบอกเรียบร้อยแล้ว ก็คือสิ พอมีโอกาสซื้อทันอยู่ครับ ผมก็ ก็ลืมไป <laughs> บ่แม่นหรอกครับผมคิดว่า เลขมัน มันบ่หลายหางดีนะครับมันน้อยหาง มันก็เป็นตาลุ้น ก็เปรียบเสมือนว่าถ้าเราไปหาเลข แต่แบบแต่ว่าแบบนี้ มันก็ดีคือกันตรงที่ว่าเราบ่ต้องไปหาครับ เราบ่ต้องไป แบบใดล่ะ มันบ่ต้องเป็นแบบเลขหลายตัวอันนี้คือเราเจาะจงมาคือว่าล่างเน้นล่างล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับเออมันก็ดีตรงนี้ครับคือเราบอกมาสินะ ผมก็เลยมาบอกสู่ทุกคนฟังครับ คือล่างอย่างเดียวครับ ผมก็ซื้อเลขตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วครับคือทั้ง ศูนย์เก้าโอ้โหแม่นเก้าศูนย์ทั้งศูนย์ห้าและก็สองเก้าตามที่เราบอกครับ ที่ไปที่มาเนาะ ผมขออธิบายครับบ่ฮู้ว่าคนสิฟังบ่ <laughs> เพราะว่าอาจสิเลขสิออกแล้วอาจสิบ่ฟังก็ได้ ที่ไปที่มาของตัวเลข อันนี้คืองวดที่สองครับ ที่ว่าเลขเลาเข้างวดแรก ผมบ่ได้รู้จักเลา อันนี้คืองวดที่สองที่ว่าผมรู้จักเลา เหตุผลที่ว่าเลาถูกเลขงวดแรก คือเลาปลูกต้นกล้วย เลาปลูกต้นกล้วย หลายๆคนอาจสิว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าเรื่องปกติหม้องใดก็มี แต่ว่าต้นกล้วยของเลาเนี่ย คือมันเป็นต้นกล้วยที่ว่าเลาเพิ่งปลูกเทื่อแรก แล้วก็ออกดอกเทื่อแรก ครับ บ่แม่นออกดอกบ่ คือเอิ้นว่าออกหยัง ออกปลีบ่ เป็นปลีสีชมพูครับ เป็นกล้วยน้อย เป็นกล้วยน้อยๆสีชมพู ช่วงที่ก่อนกล้วยสิออก เลาฝัน เลาเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีชมพู อืม ขนคิงลุก แล้วก็หลังจากที่ออกแล้ว คืองวดแรกก็คืองวดที่สองพฤษภาคมหกห้า เราถือเลขศูนย์เก้า นั่นแหละครับ ที่ไปที่มา ผมก็อธิบายให้ฟังนะครับ ว่าที่ไปที่มาของตัวเลข แล้วก็เลขจากโบนี่คือคือหยัง นี่ครับ ที่ไปที่มา คือเราปลูกต้นกล้วย แล้วก็เราฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีชมพู ซึ่งต้นกล้วยออกดอกก็ออกดอกออกปลีสีชมพูครับ เราบ่เคยปลูก เราเพิ่งปลูก ต้นน้อยๆครับ ต้นน้อยๆ แล้วก็ปลีเป็นสีชมพู หลายๆคนอาจจะเคยปลูก และหลายๆคนอาจจะเคยเห็น แต่สำหรับเราที่เพิ่งปลูก เราเพิ่งเคยฝัน เราเพิ่งเคยเห็น และก็เราก็เพิ่งถูกเลข นี่แหละที่ไปที่มาของศูนย์เก้าครับ ผมอธิบายให้ฟัง หลายๆคนว่ามีที่ไปที่มาบ่นี่แหละผมก็อธิบายแล้วครับ ว่าที่ไปที่มาศูนย์เก้าคือตัวนี้แหละ แล้วก็งวดนี้เราก็ให้เลขมาแค่สามหางครับบ่คืองวดที่แล้วงวดที่แล้วของเราเราก็จดไว้มีอยู่สี่หาง งวดนี้ของเราให้แค่สามหางครับ ก็ลองพิจารณามันครับ คือเก้าศูนย์ ศูนย์ห้า แล้วก็สองเก้าล่างอย่างเดียวครับบ่ต้องกลับ แต่สำหรับผมเนาะผมก็ซื้อ ผมก็ซื้อเก้าสองไว้หลายอยู่นี่แหละ <laughs> คือบ่ต้องกลับเนาะ เออส่วนผู้ใดสิไปกลับก็อีกแบบนึงครับ แต่ว่าปู่เราบอกว่าเราซื้อแล้วก็ซื้อแบบบ่ต้องกลับก็จังว่าคือกันนะครับ ผมก็นำเสนอตามคำที่เราบอก ผู้ใดสิไปกลับไว้เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ แต่ว่าตามที่เราเว้ามาก็คือเก้าศูนย์คือเก้าศูนย์ ศูนย์ห้าคือศูนย์ห้า สองเก้าคือสองเก้า ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับ แต่ว่าผมก็ซื้อกลับไปกลับมาตามสไตล์ของผมอยู่แล้วครับ ผมก็ดักไว้ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับ เลขล่างอย่างเดียวนี่แหละครับกะ ตัวนี้นะครับ เลขปูที่ว่าผมหูจักมา กะนำเสนอทุกคนเบิ่งไว้เปรียบเทียบ มาหาออกอีกผมก็จะได้ตามต่อครับ งวดงวดที่สามอันนี้คืองวดที่สอง แต่ถ้าบ่ออก กะ อย่าพึ่งซื้อหลายครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นเลขที่เฮามักเฮาก็ค่อยเลือกครับ ถ้าหากว่าเลขที่เฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้อง ไปซื้อเพราะว่าบางเทื่อก็ มันเลขมันหลายตัวบ่รู้ว่าจะซื้อตัวใดตัวนี้ก็เสียได้ตัวนี้ก็เสียได้จังซี่นะครับ แม่นบ่ครับ คือซื้อแค่สองเก้าก็ยังคิดว่าเก้าสองมันสิมาก็ยังซื้อดักไว้บางเทื่อมันก็หลายตัวแล้ว แต่เอาง่ายๆคือของเราว่าล่ะครับ ซื้อแบบบ่ต้องกลับ มันจะบ่ต้องเสียเงินครับถ้าถือก็คือถือครับ ตัวเดียวเลยครับ ตัวเป็นตัวเลย ก็ถือว่ามักนำอยู่ครับมักนำอยู่ ถ้าบ่มักผมก็คือสิบ่ซื้อลอตเตอรี่ไปดอก เก้าศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วก็สองเก้าครับ นี่ก็คือเลขปูศูนย์เก้า ขออนุญาตใส่ซื้อเข้ามาปูศูนย์เก้าเพราะว่าผมหูจักเราในช่วงเราเราถือเลขศูนย์เก้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เป็นแนวทางครับ หวังว่าทุกคนสิถือเลข เลขท้าย เลขล่าง สองตัว งวดนี้แหละครับสิบหกพฤษภาคมหกห้า จะนำเสนอให้ทุกคนไว้ดูเพื่อเปรียบเทียบเอาไว้พิจารณาครับ ถ้าว่ามักเฮาก็ค่อยซื้อถ้าว่าบ่มักเฮาก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางไว้เพื่อเปรียบเทียบ ว่า ปูศูนย์เก้านี่เราสิเข้าจริงๆบ่แต่ถ้าเข้าจริงเดี๋ยวงวดต่อไปค่อยตามต่อครับ ก็นำเสนอไว้ให้ทุกคนเบิ่งเพื่อไว้เป็นแนวทาง แต่ถ้าเลขบ่เข้าผมก็สิบ่ออกมาบอกนะครับ ก็เพิ่นว่าของเพิ่นเข้างวดที่แล้วงวดนี้ผมก็เลยมาบอกต่อ จังใดก็ให้ทุกคนถูก ลอตเตอรี่ครับ มันหมานนะครับงวดนี้ ขอบคุณหลายๆครับที่ตามรับชมขอให้ทุกคนถือหวย ทั่วหน้าครับสิบหกพฤษภาคมหกห้า มื้อนี้แหละ ขอบคุณครับ